สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่องพี่ชายฉันโดนรถชนแล้วฟื้นขึ้นมาโดยปาฏิหาริย์
3 2 1ไป ไอ้ อืม อุ้ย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 เขาบอกว่าในอุโมงค์นี้มันเฮี้ยนไม่ไปดีกว่า โอ้ เฮ้ยเออ เฮ้ย อืม โชวีเลิกเลยเอ้ยเป็นไงไอ้เหี้ย ผ่านรถไปด้วยฮะ เฮ้ย เออเป็นไงเลี้ยวแบบ น้อง ปีดปีดปีดมึงขับรถภาษาอะไรมึงวะ ทำไมอ่ะเป็นรถมอไซค์นิดเดียวมันจะไม่ได้ เฮ้ยกูขับรถชนคนตายเลย ล้อเหยียบหัวเขา กูหนีดีกว่า บรรยากาศสดชื่นจริงๆเลยแต่งตัวก็สวย ออกไปข้างนอกดีกว่า ออกไปข้างนอกดีกว่า อืม ตรงนี้แหละ ลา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  ลาลาลา คิดถึงเธอก็ทำคิดถึงเธอก็ถึงเธอ ที่เราคิดถึงเธอนะ เธอรู้มาว่าเธอนั้นดี ลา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  เที่ยวรอบเมืองนี่มันสนุกจริงๆเอ้ยตรงนู้นมีตำนานไม่ไปดีกว่า บ่มีรถบ่ขี่บ่มีรถบ่ลาแต่บอกคนดีอายมีแต่รถไฟ เอ๊ะตรงไปอีกนิดนึงแล้วกัน เอ้ยเกือบเอ้ยเอ้ยอ้า อย่างไรก็ได้มาลงมาเที่ยวทะเลไอ้ ไอ้เนาะ ไม่น้ำไม่น้ำ เฮ้ยฉันกลับบ้านดีกว่าดีนะยกรถมาทันไม่ใช่มีคนมาช่วยไหนรถขับได้ปกติหรือเปล่า เฮ้ย น้ำเข้าลึกเครื่องเหรอใช่แต่เข้านิดนึงไม่เป็นไร ไปทางนี้ดีกว่า ต้องดูทางแล้วแหละตอนนี้ไม่งั้นมันพุ่งไปเหมือนตอนนั้นแน่นอน บอมีเรื่องฟอร์เรรี่บอเอ้ยบอมีแลมโบกินี่บอมีลูกฟอร์เรรี่แต่
เอ๊ะ ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยช่วยด้วย มีคนโดนรถชน ฮะ พี่ทันจิโร่ พี่โดนรถชน พี่ เอาคุยได้เฉย เฮ้ย เอาไงดีวะ ไปแจ้งตำรวจก่อน
ไอ้หนูจะไปไหน
ไปแจ้งตำรวจสิคะจะไปไหนได้ล่ะ หุย พี่นี่หว่า พี่ฉันนี่นะ แล้วพี่ไปทำยังไงถึงได้รถชนวันเนี้ย ฉันรู้ละพี่ทันจิโร่ชอบไปแว้นนี่นะ ก็สมน้ำหน้าแล้วอะแต่ต้องไปแจ้งตำรวจก่อนแต่เลยช่างมัน เออ
ชนแม่งเลย ไม่สนแล้วว่าจะเป็นใคร โอ้ยเลยอีก โอ้ย เป็นตระกูลเดียวกันซะด้วยจะไม่ปกป้องได้ไงวะ
อ้าวคาคุโระ มาทำอะไรคะเนี่ย คุณตำรวจคะ หนูมาแจ้งตำรวจค่ะ
เอาคุณตำรวจค่ะมาแจ้งตำรวจค่ะเอาก็ฉันนี่แหละค่ะตำรวจ คุณตำรวจคะคือ แบบมันมีเรื่องใหญ่อะค่ะ จริงเหรอ ตามมาค่ะ นี่
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยลืมบอกคุณตำรวจผู้ชาย พี่ของหนูโดนรถชนค่ะ จริงเหรอ ใช่ค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณตำรวจ มันเรื่องใหญ่มากเลยค่ะ คุณตำรวจ คือมัน
ทางไหนจ๊ะจำได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะ เพิ่งไปเห็นสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยค่ะ จริงเหรอ จริงค่ะ นี่แหละค่ะ ทางนี้แหละค่ะ จริงเหรอจ๊ะ นี่ไง แต่จริงๆไอ้คันเมื่อกี้ที่มันขับผ่านไปอ่ะ มันเป็น ไอ้คันนู่นนะคะ เห็นไหมคะคุณตำรวจ เห็นครับ เห็นค่ะ นั่นแหละค่ะ มันขับชนพี่เขา ไม่ใช่คนนี้ค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวหนูช่วยจัดการด้วยนะคะ โอเคครับ หาเจอไหมคะ ไม่เจอเลยค่ะ อ๋อเหรอคะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเป็นคนคุมให้ โอเคค่ะ เดี๋ยวบอกตำแหน่งนะคะ คุณตำรวจ คุณตำรวจผู้หญิงอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคครับ โอเคค่ะ คุณตำรวจผู้ชายมาตรงนี้ค่ะ นี่แหละคันนี้แหละ คันนี้แหละค่ะที่มันชน จริงเหรอครับ จริงค่ะ จับมันเลยค่ะ คุณตำรวจ เราจะเอายังไงกันนะ หยุดค่ะ หยุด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  เออ เอาพี่ฟื้นขึ้นมาได้ไง พี่แค่รถชนเฉยๆ พี่ไม่ได้ตาย ไปแล้ว ไปแล้วดีกว่า กูไปแล้ว กูไม่เกี่ยวเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงคะบ้างคะทุกคนสนุกกันไหมเอ่ย เรื่องพี่ชายฉันโดนรถชนแต่ฟื้นขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์สนุกหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้บ๊ายบาย